คุณรู้หรือไม่ว่าร่างกายของคุณจะช้าลงเมื่อเท้าของคุณสัมผัสพื้นขณะวิ่ง สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดสำคัญของการ์มิน การสูญเสียความเร็วก้าว Step Speed Loss หรือเรียกสั้นๆว่า SSL วัดว่าความเร็วของคุณลดลงเท่าใดตั้งแต่เท้าแตะพื้น แต่ละก้าวที่คุณก้าวขณะวิ่งประกอบด้วย สอง ช่วง ลงชะลอความเร็ว ออกตัวเร่งความเร็วอีกครั้ง StepSpeedLoss ติดตามความเร็วที่คุณสูญเสียไปตั้งแต่ก้าวเท้า จนถึงจุดที่ช้าที่สุดในช่วงยืน เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจของการ์มินตรวจจับความเร็วของหน้าอกไปข้างหน้า โดยวัดเป็นเซนติเมตรต่อวินาที ตัวอย่างเช่นหากความเร็วของคุณลดลงจาก สี่ เมตร ต่อวินาที เหลือ สามจุดหก เมตร ต่อวินาทีทุกครั้งที่ก้าวเท้า นั่นคือการสูญเสียความเร็ว ศูนย์จุดสี่ เมตร ต่อวินาที ค่าที่ต่ำลงแสดงว่าวิ่งได้ราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีเวลาน้อยลงพลังงานที่เสียไป แต่ถ้าจังหวะก้าวของคุณต่ำเกินไปหรือก้าวยาวเกินไป Step Speed Loss ของคุณอาจเพิ่มขึ้น หมายความว่าคุณจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้น เพื่อเร่งความเร็วอีกครั้ง ต้องการปรับปรุง Step Speed Loss ของคุณหรือไม่ ลองทำดังต่อไปนี้ วิ่งด้วยก้าวที่เบากว่าและรูปแบบที่มั่นคงกว่า ก้าวสั้นลงเพื่อหลีกเลี่ยงการก้าวข้ามเส้น การ์มินยังใช้โซนรหัสสีเพื่อแสดงประสิทธิภาพของคุณด้วย ยอดเยี่ยม ต่ำกว่า แปดจุดสอง เซนติเมตรต่อวินาที ทั่วไป ระหว่าง สิบสองจุดสอง ถึง สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตรต่อวินาที ต้องปรับปรุงมากกว่า ยี่สิบห้าจุดเก้า เซนติเมตรต่อวินาที ยังมีเมตริกเพิ่มเติมคือ เปอร์เซ็นต์ Step Speed Loss เปอร์เซ็นต์ Step Speed Loss จะวัดตามความเร็วในการวิ่งของคุณ ดังนั้นนักวิ่งที่มีความเร็วต่างกัน จึงสามารถเปรียบเทียบกันได้อย่างยุติธรรม เมื่อความเร็วของคุณเพิ่มขึ้น Step Speed Loss อาจเพิ่มขึ้น แต่เปอร์เซ็นต์ Step Speed Loss ให้การประเมินที่แม่นยำกว่า ครั้งต่อไปที่คุณฝึกซ้อมให้ดูที่การสูญเสียความเร็วก้าวของคุณ